ก็อันนี้จะเป็นเพื่อนร่วมทีมของเราทุกคนเนาะทุกคนตรงนี้ฟ้าแบ่ง stakeholder มาให้เป็นทั้งหมด สี่ stakeholder ขั้นตอนแรกของการ design thinking เนี่ยเราก็จะมาคิดถึงคนอื่นกันเนาะว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ เนาะซึ่งในขั้นแรกค่ะทุกคนในเคสที่เราอ่านมีใครอยาก throw out idea อะไรไหม ว่าทุกคนคิดว่าทำไมแบบทำไมชาวบ้านต้องเผาป่าล่ะ หรือทำไม government ถึงจะต้องสนับสนุนนายทุนล่ะ หรือทำไมนายทุนเขาต้องแบบเออ ซื้อคาร์บอนเครดิตล่ะทำไมเขาถึงทำแบบนี้ทุกคนคิดว่าไงบ้าง ให้ทุกคนเนาะพิมพ์ annotate ตอบได้เลยในในตรงนี้ หรือตรงนี้ค่ะ mentor อะมาถาม mentor boss mentor boss สนใจ
ครับ
ใครคะหมายหมายถึงว่าสนใจเอ่อ stakeholder ไหนคะ
สนใจ stakeholder ไหนเหรอเออ เอาเป็น รัฐบาลแล้วกัน
โอเค รัฐบาล โอเคทำไมถึงคิดว่ารัฐบาลทำในแบบ case study นั้นคะพี่บอส
เพราะว่ารัฐบาล จุดประสงค์หลักเขาคือเขาพยายามจะทำให้เศรษฐกิจมันโตใช่ไหมนะเขาก็ต้องหา อุตสาหกรรมไปลงอืมก็เลยมีแผน พี ดี พี ที่ว่าต้องพัฒนา เอ่อภาคพลังงานใช่ไหมซึ่งก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานในการเป็นเครื่องจักรอะในการ เอ่อ พัฒนาอุตสาหกรรมทุกๆอย่างนะ เขาก็เลยต้องก็เลยต้องพยายามขยาย โรงงานมีการมีการมีอุตสาหกรรมพื้นฐานอย่างพวกขุดแร่ใช่ไหม ซึ่งเอามาเป็น supply ให้ ให้พลังงานโรงงานถ่านหินทั้งหลายซึ่งก็ยังใช้เป็นโรงงานถ่านหินแบบเก่าอยู่อะไรอย่างนี้อ่าเพราะว่าอาจจะเขาจะมี mindset ว่ามันถูกสุด พวกค่าเชื้อเพลิงค่าเชื้อเพลิงแล้วก็ค่าดำเนินการอะไรอย่างนี้เขาก็เลยยังอาจจะยึดรูปแบบเก่าๆในการ ในการทำแผนพัฒนาพลังงานอยู่ อืม แล้วก็อาจจะคิดวิธีแก้ปัญหาที่แบบ อย่างอย่างเอ่อถ้าที่ดูในเคสก็จะคิดว่าเออเขาก็คิดถึงเรื่องปลูกป่าเพิ่มใช่ไหมซึ่งมันก็คือมันมีพอดีว่าเขาคงคิดว่าโอเคจะแก้ปัญหาไงดีนะในเรื่องเรื่องมลพิษเรื่องคาร์บอนใช่ไหมแล้วเห็นเห็นเรื่องคาร์บอนเครดิตเข้ามาแล้วมันก็ เอ่ออาจจะตอบโจทย์เขาได้ในระดับหนึ่งแล้วยังยังขายได้ด้วยยังสร้างเงินได้ด้วยเออเขาเลยอาจจะเลือกแนวทางนั้นในการแก้ปัญหา อืมซึ่งซึ่งมองว่าปัญหาทุกอย่างอาจจะเป็นเพราะรัฐบาลอ่ะเอาเอาเรื่อง จี ดี พี เป็นตัวตั้งอะไรอย่างนี้รูปแบบการแก้ปัญหาเลยออกมามาในลักษณะนั้น อืม
คุณเกณฑ์ do you agree or disagree with him อ่ะ
เออ ผมคิดว่าก็คือเหมือนว่า incentive ของรัฐบาลก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้ตัวเอง ได้กลับมาเลือกตั้งใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้อง ทำให้ทุกๆ ทุกๆแบบว่า fact ทุกๆ factor หรือว่าทุกๆคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยแบบว่าทำให้ยังไงก็ได้ให้ทุกคน happy ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน ภาคประชาชนหรือว่า ต่างประเทศอะไรเงี้ยก็คือรัฐบาลก็พยายามทำให้ทุกคน happy เพื่อที่ ได้โหวตตัวเองกลับมาอีกรอบอะไรอย่างเงี้ย
มันน่าจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงต้องแบบขายคาร์บอนเครดิตหรือทำไมต้องใช้ coal ในการแบบเป็น main energy ในบ้านเราถูกไหม อืม มีใครอยาก throw ไอเดียไหมคะ คุณโบ คุณออม คุณลูกปัด คุณหมิว คุณฝน คุณแก้ว คุณมิ้ม คุณอู วันนี้อ่ะเป็นฟลอร์ของเรานะ ถ้าไม่ throw ไอเดียเนี่ยไม่ได้นะ โอเค
ก็เห็นด้วยกับก็เห็นด้วยกับคุณเกณฑ์ในเรื่องที่แบบรัฐบาลอยากจะกลับมาได้เลือกตั้งใหม่แต่ว่ามีประเด็นเพิ่มเติมก็คือเหมือนรัฐบาลแบบ
โอเค
ที่แบบเหมือนเน้นคาร์บอนเครดิตหรือว่าผลักดันเรื่องนี้มากแบบนอกจากจะแบบเอออาจจะมองว่าอยากจะ please ทุกคนแต่ว่าอาจจะแบบอยากจะแบบ riding the global trend ด้วยเพราะว่าเมืองไทยแบบค่อนข้างช้าในเรื่องนี้แล้วก็แบบตอนนี้คือแบบคาร์บอนเครดิตแล้วก็แบบ อี ยู หรือว่าทุกคนที่อยู่นอกประเทศหรือว่าในประเทศเองก็ pressure รัฐบาลใช่ไหมคะเขาก็เลยอาจจะแบบอยากหาทางแก้ปัญหาแล้วก็ทางแก้ปัญหาที่มันแบบ ไม่รู้จะแก้หรือเปล่าแต่แบบเห็นเป็นรูปธรรมแบบ monetize หรือ quantify ได้มากที่สุดมันก็คือการสร้างตลาดคาร์บอนแล้วก็ทำอะไรพวกนี้ให้มันเป็นแบบ measurable output หรือ outcome อะไรเงี้ยซึ่งบางทีแบบ measure ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือ measure แล้วมันแบบแก้ปัญหาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเออ at least ฉัน measure ได้ละกันอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบคิดว่าเขาทำตรงนี้เพราะแบบมันเห็นเป็นรูปธรรมในรูปของตัวเลขแล้วก็แบบ ride global trend ด้วยที่เขาจะไปจอยแบบไปบอกได้ว่าเออฉันทำแล้วนะในเมืองไทยมีตลาดคาร์บอนที่แบบค่อนข้าง advanced หรือแบบมีทุกอย่าง in place อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าบางทีพอเซตตรงนี้ขึ้นมาอาจจะแบบลืม ว่าแบบ มองถึงคนข้างล่างที่แบบเป็นกลุ่มเปราะบางไปด้วยเพราะว่าตรงนี้มันก็ค่อนข้างแบบลิงก์ไปทางแบบคือแบบ เราแบบ monetize แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เรา monetize natural capital นะ เออเราไม่ได้ naturalize capital market อันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่แบบเออรัฐบาลอาจจะมองตรงนี้มากๆอะไรเงี้ยค่ะ
เรา monetize อะไรนะคะ ตรงนี้ขอคุณโบแบบ clarify
เราเรา monetize แบบเราเราเราทำให้ natural capital เราทำให้ทรัพยากรทางธรรมชาติมาเป็นตัวเงิน แทนที่เราจะทำให้แบบ market system ของเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ
อืม โอเค โอเค
อันนี้มันคือกลไกของแบบคาร์บอนเครดิตอะไรเงี้ยค่ะที่โบมองก็เลยพอพอคิดภาพฝั่งเดียวมันก็เลยอาจจะกระทบกลุ่มเปราะบางหรือว่าบางคนบางกลุ่มมันก็เลยถูกลืมไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม มีใครอยาก throw out ไอเดียอะไรอีกไหมคะ คุณเต้ย คุณอู๋ คุณออม คุณลูกปัดเหมือนเมื่อกี้มีอะไรอยากจะพูด
ก็คือ มองว่าแบบแผน พี ดี พี อะค่ะ มันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของ เอ่อแผนพัฒนา เศรษฐกิจแห่งชาติอะค่ะ ที่มันอันนั้นนะยี่สิบปีอะไรเงี้ยเราอันแผน พี ดี พี อันเนี้ยมันก็เป็น ส่วนหนึ่งของอันนั้นในการการันตีในเรื่องของพลังงานด้วย แล้วก็การันตีเรื่องของรายได้ที่เขาก็น่าจะต้องแบบ ไปเวลาจะสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องการันตีรายได้ประมาณหนึ่งให้กับแบบ กลุ่ม private sector อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็น เป็น เอ่อ แผนรูปธรรมอย่างหนึ่งที่แบบเป็นว่ารัฐบาลเขาแบบ shake hand กับ private sector ยังไงประมาณเนี้ยค่ะ
โอเค เออ เห็นด้วย เห็นด้วย มีใครอยาก throw out ไอเดียอีกไหม หรือมีใครอยากมองจากมุมอื่นบ้าง เช่นมองจากมุม local ทำไมแบบ มีใครคิดว่าแบบทำไม local ถึงแบบต้อง ต้อง ต้อง ต้องเผาป่าหรืออะไรแบบเนี้ย หรือมีใครอยากมองจากมองคุมคนเมืองบ้างไหมว่าทำไมเขาถึงแบบมี narrative นี้ออกมา เรา เราอยากให้ตรงเนี้ยทุกคนแบบมองจากหลาย ๆ ฝ่ายเนาะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าใจปัญหาทุกอย่างได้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 กว้างมากขึ้น แล้วเราก็จะเห็น root cause ของของหลาย ๆ อย่างมากขึ้น เวลาเราแก้ปัญหาเราจะได้ไม่ต้องแบบมองมุมเดียว มีใครอยาก throw out ไอเดียอะไรเปล่า คุณอ้อมอืมว่ามาเลย โอเค
พยายามมากจริง ค่ะ ก็ออมออมว่าออมมองในมุมของ local เนาะว่าทำไมเขาเขาต้องเผาค่ะ ก็เหมือนในในโจทย์ที่ให้มา คือเขาก็คงไม่มีวิธีอื่นที่มันจะ ไวแล้วก็ประหยัดกว่านี้ค่ะเอ่อ มันไม่ใช่แค่ว่าเรื่องของ economic ที่ต้องการเงินเนาะแต่มันมีเรื่องของ labor incentive มาด้วย เพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเนี้ยค่ะ เราก็จะมีแบบลูกหลานหลายคนที่เป็นแรงงาน แต่ตอนนี้คือต้องส่งเรียนอ่ะส่งเรียนเสร็จ ในมุมของ ของชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่ได้มีความรู้เรื่องแผนการเงินไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่องการทำธุรกิจ เพราะว่าจริง ๆ แล้วทำเกษตรมันก็คือธุรกิจรูปแบบหนึ่ง อ่ะคือเขาลงทุนไปกับอะไรเงี้ยพอเขาได้รายได้มา เขาก็เอาไปลงกับลูกที่ ถูกบังคับให้เข้าโรงเรียน แล้วลูกก็ไม่ได้มาช่วยงานเงี้ยค่ะออมว่า cost ตรงเนี้ยมันสูงกว่ากว่า return เนาะมันก็เลยทำให้เขาไม่ได้มีทางเลือกมากที่จะทำอืม
อืมอืมคุณอู๋คุณอู๋เมื่อกี้คุณอู๋อยากพูดอะไรคะ
อ๋อคือจะบอกว่ามัน มองว่าเป็น ปัญหาเรื่องการ สร้างนโยบายสร้าง incentive แบบที่มันไซโลกันทั้ง พี ดี พี หรือว่าเรื่องการไปปลูกป่าโดยไม่ได้มองปัญหาอื่นๆโดยไม่ได้เข้าใจเราบอกว่าเราทำ design thinking นะครับต้องเข้าใจ user แต่ว่าอันนี้
อืมอืมอืม
มันเป็นนโยบายที่เหมือนจะแก้ปัญหาอย่างที่หนึ่งแล้วมันลามไปอย่างที่สองอย่างที่สามอย่างที่สี่มันไม่ได้เห็นภาพที่มัน integrate จริงๆใช้คำว่าแบบเป็นไซโลแล้วกัน มันคิดแบบโดดๆขึ้นมาทีนี้จะเห็นภาพ ภาพหลักๆผมว่าต้อง design incentive ของแต่ละปาร์ตี้ให้มัน เหมาะ
ชัด
เอ่อจะ ทำไงได้ของ เอ่อโรงงานเนี่ยโรงงานโรงถ่านหินใช่ไหมครับโรงไฟฟ้าถ่านหิน สร้าง incentive ให้เขา ทำให้อย่างน้อยปล่อยซัลเฟอร์ แก๊สพิษ ไม่ใช่ ซี โอ ทู ก็ได้อย่างขั้นแรกเลยนะ minimum คือที่มันทำอันตรายต่อสุขภาพตรงๆ ตรงนั้นน่ะเอ่อต้องมี incentive อะไรมาให้เขาทำหรือเปล่า กำหนดเป็น penalty หรือหรือ incentive ให้ลดภาษี ไหม หรือแม้กระทั่งการดักจับคาร์บอนแล้วอาจจะไปเอาไป storage เนี่ยเป็นทางเลือกของมันหรือเปล่า มันจะถูกกว่า green energy ไหมมันก็ต้อง trade off กันเหมือนกัน ส่วนเรื่อง
หมายความ
ครับ
หมายความว่า incentive ที่ว่าหมายถึงในแง่ของรัฐบาลใช่ไหมคะว่าเขาเนี่ย
ใช่ครับในแง่ policy
provide ให้แต่ละ stakeholder ขนาดไหนมี incentive อะไรมาให้บ้าง
ใช่ครับ อย่างเช่นต้องออกกฎหมายกับจำกัดการปล่อยมลพิษ แก๊สพิษ หรือ ซี โอ ทู เพิ่มเติมหรือเปล่า incentive ในที่นี้ก็จะเป็นเรื่อง penalty ใช่ไหมครับ หรือหรือ incentive อีกมุมหนึ่งเพื่อ subsidize อย่างเงี้ยเราควร subsidize โรงงานถ่านหินให้ สร้างการดักจับแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ไหม อันนี้มันเป็น
ทุกคนทุกคน
real supportive อะไรเงี้ย
ทุกคนถามเพื่อนๆได้เลยนะ ถ้าศัพท์คำไหนไม่เข้าใจอย่างฟ้าก็ไม่เข้าใจหลายคำแบบว่าให้เพื่อนเรา clarify ได้เลยไหนๆเราก็มี resource person อยู่ในกลุ่มเราแล้ว แบบอยู่อยากรู้อะไรอยู่ถามกันได้เลย
ครับใช่
เห็นด้วยเห็นด้วยเรื่อง incentive มากเลยเพราะคิดว่าเหมือนแบบว่า เราจะออกแบบ โครงสร้างมันยังไงให้แบบว่า ให้คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยเป็นคนที่เข้ามาตัดสินใจด้วย แล้วก็เข้ามาตรวจสอบด้วยอะไรเงี้ยคิดว่าตรงนี้คือแบบเป็นปัญหามากๆ
โอเค
เพราะถ้าคนแบบมองภาพเดียวกัน win-win อันนี้บอกบอกอย่างนึงคือที่บอกว่าเป็นไซโลคือแต่ละคนก็เห็นภาพของตัวเอง วิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดของไซโลปัญหาพวกนี้ก็คือ communication ที่มันเคลียร์การสื่อสารที่มันเคลียร์และรอบด้านครับ สม่ำเสมอ จากทุกคนอ่ะมีอะไรคุยกัน ต้องมีเวทีให้คุยกัน ครับเป็น นั่นแหละเป็น suggestion
อืม very good ทีนี้ ขอโทษติดจริต teacher โอเค ขอเป็นคุณมิม คุณมิม Can I hear from you please?
ค่ะ เอ่อตอนนี้เมื่อกี้พูดถึงเรื่องสื่อเนาะก็ อันนี้เราก็ทำงานเกี่ยวกับพวกกราฟิกเกี่ยวกับเรื่องสื่ออย่างนี้ด้วย ก็เลยคิดว่า
เราเป็น City Man ไหม
ค่ะน่าจะอยู่ใน sector City Man ก็เคยคิดว่า
โอเค
เอ่อ นอกจากเรื่องนโยบายเรื่องอะไรพวกนี้แล้วที่ที่นักวิชาการเขาพูดกันตัว คนในเมืองหรือคนที่เขาไม่ได้ ไม่ได้ เข้าใจเรื่องนี้มากก็ต้องการสื่อที่จะช่วยให้เขาแบบ เข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง climate เรื่องสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้นด้วยค่ะ เพราะตอนนี้มันเหมือน
อืม
เราแบ่งแยกกัน รัฐบาลเรื่อง local เอกชนเองของเขาแบ่งแยกกันไม่ได้เหมือนไม่ได้ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย เราก็ต้องการสื่อที่เข้าใจ คนข้างนอกด้วยค่ะ
อืมช่วย clarify เรื่องสื่อให้หน่อยได้ไหมคะว่าแล้วตอนนี้บทบาทที่คุณมินคิดว่าแบบแล้วทำไมตอนนี้แบบสื่อเราเขาถึงไม่สามารถให้เหตุผลไม่ใช่สิไม่สามารถให้ ไม่สามารถตอบโจทย์สิ่งที่เราคิดว่ามันควรจะตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้คุณมินคิดว่า อะไรทำให้สื่อเขาไม่สามารถที่จะแบบทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในมุมมองของคุณมิน
อืม ถ้า ถ้าเกิดเป็นสื่อหลักอย่างพวกแบบช่องวีหรือสำนักพิมพ์หรือสำนักข่าวเนี่ยมีข้อคิดว่ามันติดที่ตรง เรื่องระบบอุปถัมภ์ด้วยค่ะเพราะว่าอย่างสมมติ อย่างบางกอยเราจะเล่นบางกอยยังไงให้ไม่ ไม่ติดคนแบบผู้มีอำนาจอะไรเงี้ยเพราะว่า ถ้าเกิดเราเล่นไปอ่ะมันเราอาจจะโดนก็ได้ใช่ไหมคะ ประมาณนี้แล้วก็เอ่อถ้าเป็น สื่อ สื่อสื่อแบบว่า สื่อรุ่นใหม่อะไรเงี้ยค่ะคือเขา อันนี้อันนี้ก็ต้องแบบสนับสนุนสื่อรุ่นใหม่ด้วยเพราะว่า หลายช่วง ที่ผ่านมาเนี่ยการเมืองเนี่ยมันมันคุกรุ่นมากแล้วก็มันทำให้เรากำเนิดสื่อรุ่นใหม่เยอะมาก ตัว สื่อรุ่นใหม่ก็จะเป็น เอ่อเป้าหมายเป้าหมายของสื่อรุ่นใหม่ก็จะเป็นเด็กรุ่นใหม่ แนวคิดคนแนวคิดคนรุ่นใหม่ที่แบบว่าไม่ได้จำกัดอายุอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแรงสนับสนุนอีกทีสำหรับ เอ่อภาคประชาชนที่จะเข้าไปแบบว่า เข้าไปเลือกสสหรือ เอ่อรัฐบาลที่แบบว่ามีนโยบายที่ตรงกับเขา ที่ตรงความต้องการของประชาชนอะไรอย่างนี้
โอเค ทีนี้เนื่องจากตรงนี้เราก็มีสื่ออยู่ท่านหนึ่งเหมือนกันเนาะคือคุณแก้วจากนิชากรีนนิวคุณแก้วคุณอยาก add on อะไรไหมคะ โอเค maybe สัญญาณหาย ถ้าอย่างนั้นขอกลับมาที่เอ่อ private sector นิดนึง เมื่อกี้แบบทุกคนพูดไปหลายที่แล้ว แล้วทุกคนคิดว่าทำไม private sector เนี่ยเขาถึงต้องใช้พลังงานถ่านหิน หรือทำไม private sector เขาจะต้องแบบเน้น ตาก็ไม่รู้เกี่ยวกับ private sector เลยแบบว่าตรงเนี้ย ทางคุณเกณฑ์คุณบอส หรือทางเอ่อ participant ทุกท่านอยากแบบจะแชร์ไอเดียอะไรเกี่ยวกับ
เดี๋ยวขอ
เรื่อง private sector
เราขอ
โอเค
พอดีเมื่อกี้นั่งฟังแล้วก็เกณฑ์พูดถึงเรื่องว่ารัฐบาลต้องพยายามกลับมาได้ได้เลือกตั้งเข้าไปในสภาใหม่ใช่ไหมแล้วก็ เอ่อพูดคุณอูพูดถึงเรื่อง communication แล้วก็มีเรื่องสื่ออะไรแล้วก็นั่งคิดว่า เอ่อรัฐบาลต้องการกลับเข้าไปในสภาใหม่ต้องได้การรับการเลือกตั้งใหม่ก็คือเขาต้องตอบสนองกับฐานเสียงเขาถูกป่ะ
อ่าฮะ
อืม เอ่อทีนี้ก็คำก็คือสังเกตว่าสามอันด้าน ที่เหลือนอกจากรัฐบาลก็คือฐานเสียงเขาตัวเออเราก็มองว่าเขา เอางี้เขาเขาตอบสนองกับฐานเสียงแล้วกลุ่มฐานเสียงเขาคือใครใช่ไหมอย่างอย่างประเทศเรากลุ่มฐานเสียงก็ เอ่อ แน่นอนประเทศเรายังยังเขาเรียกว่าเป็นเลส แบบประเทศกำลังพัฒนาใช่ไหมก็กลุ่มคนส่วนใหญ่อะแน่นอนกลุ่มคนส่วนใหญ่ก็คือเป็นกลุ่ม ที่อาจจะเลยขีดเส้นยากจนมานิดนึงแต่ว่าแต่ว่าคือเสียงมันไม่เท่ากันอะเราก็รู้รู้ว่ามันมีอิทธิพลอำนาจอื่นที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยพยายามจะซื้อซื้อเสียงซื้อใจคนกลุ่มนี้มากกว่าอีกกลุ่มหนึ่งถูกป่ะอาจจะแบบไปซื้อใจกลุ่มทุนมากกว่าเออแล้วซึ่งโอเคซึ่งมันปกติว่า คนคนในสังคมส่วนใหญ่เป็นยังไงรัฐบาลก็ต้องพยายามตอบโจทย์ตรงนั้นใช่ไหมแต่ว่าเรารู้สึกว่าแค่ว่ามันมีปัญหากับว่าแล้วกลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มฐานเสียงเขารัฐบาลปฏิบัติด้วยยังไงเออ แล้วก็พูดถึงเรื่องสื่อก็คือ คือสื่อเราก็มองว่ามันเป็นมันเป็นสื่อกลางในการ สื่อสารของคนแต่ละกลุ่มว่าทีนี้คือสื่อมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ เหมือนเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญในการคุ้มคุ้มอะไรค้ำยันระบอบประชาธิปไตยตรงนั้นเพราะว่าเอ่อ อย่างอย่างประเทศในอเมริกาเนี่ยสื่อเนี่ย คือประเทศในในอย่างในอเมริกาเอ่อประชาธิปไตยความเป็นประชาธิปไตยมันถูกบั่นทอนโดยสื่อเพราะว่าโอเคสื่อเลือกข้างได้แต่ปัญหาคือมันมีการบิดเบือนข้อมูลข่าวสาร เยอะมากๆเออเราก็นึกถึงแล้วสื่อซึ่งโมเดลของการเขาเรียกว่าอะไรการดำเนินงานทางสื่อเนี่ยมันก็ มันก็ต้องใช้ทุนใช่ไหมใช้เงินในการในการบริหารทรัพยากรแล้วก็จ่ายเงินเดือนพนักงานถูกป่ะเออแล้วก็ จริงๆก็เป็นคำถามที่เราคิดมา พอสมควรแล้วว่าเรารูปแบบของสื่อเนี่ยควรจะเป็นยังไงควรจะถูก เอ่อควรจะถูก subsidize ควรจะให้แหล่งเงินทุนมาจากรัฐหรือเปล่าเป็นแบบเราพยายามกำจัด กำจัดอะไรอิทธิพลของทุน ที่ back up ที่บิดเบือนข้อมูลให้ให้ให้ตอบสนองกับประโยชน์ของตัวเองนะแต่ว่าปัญหาของรัฐถ้าเกิดทุนเอ่อถ้าเกิดสื่อถูกสนับสนุนโดยรัฐร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนมันก็อิทธิพลของรัฐเข้ามาและรัฐรัฐแน่นอนว่า มันก็ไม่ได้เขาเรียกมันก็มีอิทธิพลอื่นๆเข้ามากระทบกับรัฐอีกทีใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้โมเดลนี้มันไม่ได้สื่อที่แบบเอ่อเป็นกลางจริงๆในเชิงที่ว่ารายงานข่าวที่ที่เป็นข้อเท็จจริงอะไรอย่างนี้ ไม่อันนี้แค่ไม่มีอะไรแค่อยากโยนเข้าไปว่าเราเห็นความเกี่ยวข้อง
เออเนาะลิงก์กัน
ในสี่ พื้นที่ยังไงเออแล้วมองว่าสื่อสื่อมันเป็นตัวเชื่อม
ของสิ่งเหล่านี้ยังไง
สี่ สิ่งเหล่านี้มากกว่า
ได้ไหมคะ
เอาเอาเลยเอาเลยใส่เต็มที่เลยคุณออมว่ามาเลย
ดีเห็นไอในส่วนของ private sector ค่ะ
โอเค
คือออมมองว่าเขา เขาคงคิดแล้วแหละว่าทรัพยากรที่เขาใช้ปัจจุบันมันมีความเสถียรภาพกว่าวิธีการใหม่ บางทีเรามีไอเดียหรือไอเดียที่จะไปนำเสนอเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันยังไม่ได้มี การทำออกมาให้เขารู้ว่ามันจะ ดำเนินการไปได้ยาวขนาดไหน โดยเฉพาะเอ่อเขาเรียกอะไรนะ เอส อี เอ่อธุรกิจเพื่อสังคมเนาะบางที
โอ้อยากรู้เหมือนกันทำยังไงให้อยู่ได้
บาง บางทีเนี่ยคืออย่างธุรกิจเพื่อสังคมอะค่ะอะไรที่ยิ่งเกี่ยวข้องกับคนเยอะยิ่งมากความ คือจริงคืออะไรที่มันยิ่งยิ่งคน involve เยอะๆค่ะมันยิ่งมีเรื่องให้ต้องจัดการเยอะ ในในในส่วนของภาคธุรกิจออมว่าบางทีเขาต้องคิดยาวๆอะว่าแบบเออถ้าเขาจะสนับสนุนให้เป็น เอส อี สัก เอส อี หนึ่งอย่างเงี้ยมันจะอยู่ห้าปีสิบปีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างธุรกิจที่เขาทำมาอะค่ะมันไม่ใช่แค่แบบ หนึ่งถึงสอง ปีเขาเขาเปลี่ยนนะเขาอยู่แบบนานมากยี่สิบปีอย่างโรงไฟฟ้าอย่างเงี้ยเป็นทีหนึ่งคือหลักสิบ สิบห้าปีขึ้นนะแล้วการ return ของมันอะคุ้มหรือเปล่า เอ่อ ทรัพยากรบุคคลเนี่ยมันมันดีนะคะมันสำมันสำคัญตรงที่ว่าเอ้ยเราอยาก train คนให้มีศักยภาพมี skill เพิ่มมากขึ้นแต่อย่าลืมว่า เอ่อคนเนี่ยอย่างถ้าสมมุติว่าอย่างออมมี skill ด้าน ด้านใดด้านหนึ่งดีมากแต่ว่า ออมเกิดล้มหายตายจากไปอย่างเงี้ยค่ะกว่าจะหาคน replace แทนได้อะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้น private sector ออมว่าเขาก็ concern เรื่องนี้เยอะมากเขาถึง อยู่ใน comfort zone ของเขา
อืมโอ้ยน่าสนใจเพราะว่านี่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับ business เลยอยากให้แบบเออหรือคุณโบอยากที่จะแบบ provide อะไรตรงนี้ไหมแล้วก็เมื่อกี้เหมือนพี่เกณฑ์มีอะไรอยากจะพูดตอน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 เริ่มแรก
มีแค่ว่าคิดว่า private sector น่าจะแบบว่า ทำยังไงให้เราลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มกำไรมากขึ้น แล้วก็สามารถโต โตได้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อยากรู้ว่าทำไมถึงต้องอยากโต
แล้วก็เหตุผล เพราะว่ามันอยู่ในแบบเป้าหมายที่เป็นแบบตัวชี้วัด เวลาแบบผู้ผู้ถือหุ้นหรือบอร์ดบริหารอะไรเงี้ย เวลาเขาจะดูประมาประเมินว่าทำสำเร็จมามากแค่ไหนแบบได้คะแนนเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ดูจากยอดที่มันโตขึ้นโตขึ้น
โอเคเข้าใจแล้วแสดงว่าตรงนี้เราโอเคคุณอ้อม go ahead
มีมีอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าออมออมคือสนใจเรื่องคาร์บอนเครดิตแล้วก็กำลังทำเรื่อง คาร์บอน
go go go
ก็คือว่าอย่าง private sector ค่ะตอนนี้ที่เขาหันมาลงทุนเรื่องของคาร์บอนเครดิตอ่ะ เพราะเขาพยายามเต็มที่สุดๆแล้วแต่มันถึงเป้าไม่ได้เพราะเขาไม่สามารถเปลี่ยนเทคโนโลยีได้ ดังนั้นเขาจึงมองหาการลงทุนใน เอ่อ เอส อี ที่ที่เขาคิดว่าแบบน่าจะไปได้ยาวๆแล้วก็โตได้ค่ะอย่างที่แรกเขาปล่อยร้อยเขาต้องปล่อยที่แบบหกสิบเนี้ยคือตอนนี้เขาทำได้แค่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบคือมัน limit แล้วจริงๆเขาไม่สามารถเปลี่ยนวิธีการได้แล้วเขาถึงจะต้องซื้อดังนั้นมันก็เป็นโอกาสของ local ในการทำ เอส อี เพื่อที่จะขายคาร์บอนเครดิตให้เขาแล้วก็ได้เป็นเรื่องของ income เข้ามา
โอเค very good คุณเต้ยค่ะ
ครับงั้นจริงๆมีสองสอง scope ที่แบบว่าอยากพูดก็คือเรื่องของ อ่า private sector ธุรกิจแล้วก็เรื่องของสื่อนะครับแต่ว่าขอเริ่มที่เรื่องของภาค ธุรกิจก่อนละกันจริงๆแล้วเอ่ออย่างที่มีคนพูดตอนต้นว่าทำไมเราถึงต้องทำเรื่องของโรงงานถ่านหินอะไรอย่างเงี้ยครับประเด็นแรกมันก็น่าจะเป็นเรื่องของต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ที่เราแบบว่าคิดกันนะครับแล้วก็มันก็อาจจะเป็น trade-off ระยะสั้นที่ภาคธุรกิจจะต้องคิดว่าถ้าเรายกเลิกเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่าเรื่องของ trade-off ระยะยาวนะครับว่าเราจะมีต้นทุนที่ถูกลงนู่นนี่นั่นมันเหมือนเป็นในเชิงบวกมากมากขึ้นนะครับแต่ว่าในเชิงลบในระยะยาวที่เราจะเจอกับการที่ทำ ลดถ่านหินหรือว่า อันเนี้ย ไปเยอะๆก็ยังยังไม่ค่อยเห็นนะครับว่าว่ามีงานวิจัยเคยบอกไว้ไหมก็คือสรุปแล้วก็คือที่ภาคธุรกิจทำในระยะสั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของต้นทุนที่มันถูกในการทำโรงงานถ่านหิน support ต่างๆอีกประเด็นที่สองเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของระบบสัมปทานของอุตสาหกรรมพลังงานนะครับมันก็เลยแบบว่าแก้ยากหน่อยแล้วรัฐบาลเนี่ยเขาก็ สมัยก่อนอ่ะมันไม่ค่อยมีพลังงานใช้อะไรเงี้ยแล้วเรื่องของถ่านหินเนี่ยมันก็ถูกเขาก็เลยแบบว่าสัมปทานให้ให้ทุกคนทำโดยเฉพาะเรื่องของไฟฟ้าอย่างเงี้ยฮะมันถ้าว่าเรามีดีมาในประเทศที่ค่อนข้างมาก แต่ก็ไม่ ยังมองไม่เห็นว่าถ้าเกิดว่าใช้เรื่องของพลังงานสะอาด ในบริบทของประเทศไทยนะครับถ้าใช้พลังงานความเรื่องของพลังงานสะอาดมากยิ่งขึ้นเนี่ยต้นทุนของไทยมันจะเป็นยังไงแล้วเราจะทำไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ไหมยังไม่ทราบเพราะว่าอย่างของจีนเองเนี่ยแม้ว่าจะมีการลดในเรื่องของโรงงานถ่านหินต่างๆแล้วแต่เขาก็ยังแบบเหมือนขยายออกไปต่างประเทศให้เขาทำแล้วก็ส่งพลังงาน เหล่านั้นเนี่ยกลับมาอยู่นะฮะซึ่งอย่างใหญ่ๆของจีนเนี่ยก็ยังแบบว่าอาจจะยังลดไม่ได้หรือเปล่า จากการที่เขามีทำนโยบายอะไรอย่างนั้นนะฮะก็สองเรื่องส่วนเรื่องสื่อครับที่บอกว่าเป็นเรื่องของกลุ่มฐานฐานเสียงที่เขาสนับสนุนกลุ่มทุนค่อนข้างมาก ผมมองว่า จริงๆแล้วรัฐเหมือนกับ รัฐของรัฐรัฐไทยอะฮะเวลาออกนโยบายอย่างเงี้ย มันอาจจะขับเวลาเราไปด่าเขาอะแล้วเขาก็จะมีนโยบายที่แบบดีๆตรงใจเราออกมาอย่างหนึ่งเขาจะมีการคิดมากขึ้น กำลังจะพูดถึงเรื่องของว่าเออเขาแบบศักดิ์ศรีการทำงานของเขาอะมันมันมันมีมันมีแบบไปในลักษณะมันมีมากไหมอย่างเงี้ยคือคือไม่อยากพูดคำแรงๆแต่ว่าถ้ามองอีกมุมนึงก็คือสมมุติว่าเราไปวิจารณ์การทำงานของภาครัฐเงี้ย
อือฮึ
แล้วเราโดนปรับขึ้นมาจากการที่เขาฟ้องว่าเออมาว่ารัฐอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราลองเทียบดูว่าถ้าเป็นคนจนพูดกับคนรวยพูดอ่ะเขามีรายได้ที่ต่างกันแล้วถ้าเกิดว่าเอาราคาปรับนั้นหารด้วยรายได้ที่เขามีอ่ะคนจนอ่ะเขาเขาก็แบบดูเหมือนว่ามันเยอะที่จะพูดออกไปอ่ะว่ามีต้นทุนเยอะกว่าส่วนคนรวยเนี่ยอาจจะมีต้นทุนนิดเดียวจากค่าปรับหารด้วยรายได้ที่เขามีอ่ะเขาก็เลยแบบกล้าที่จะพูดนั่นพูดนี่เพื่อเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกต่อภาคต่อสิ่งที่เขาอยากได้อ่ะมันมี value มากกว่าเขาก็เลยกล้าที่จะพูดแล้วมันก็มีประเด็นมีคอนเทนต์ข่าวก็เลยแบบ มักจะเอาไปทำอันนี้คืออีกมุมมองหนึ่งที่ที่อยากจะแชร์นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าแก้ตรงเรื่องของสื่ออะไรอย่างเงี้ยได้อาจอาจจะยากหรือเปล่าถ้าจะดูว่าค่าปรับต่อรายได้ของคนที่ถูกปรับอย่างเงี้ยมันมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าอันนี้อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าน่าจะเป็น
ได้
ที่น่าคิดเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวฟ้าขอโทษด้วยค่ะคุณแก้วฟ้าเข้าใจว่าคุณแก้วคือแก้วนิชาแต่ว่าจริงๆแล้วคุณแก้วคือแก้ว คุณแก้วคุณแก้วอยู่ที่ทำงานให้กับ private sector เหมือนกันคุณแก้วอยากจะแชร์อะไรตรงนี้ไหมคะในมุมมองของการทำงานของทางคุณแก้วเองค่ะคุณแก้ว
อ่าคิดว่า คิดว่าอ่าเห็นด้วยกับเรื่องที่ว่า อ่า private sector ตอนนี้ แบบพยายามเรื่องซื้อเรื่องคาร์บอนเครดิตที่จะให้องค์กรเป็น net zero อะค่ะ
เห็นด้วยกับเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะอันนี้คือมากมากมากๆเลยค่ะในที่ทำงาน
ช่วยช่วย clarify ให้คนที่นอกสาขาอย่างเราเราเข้าใจหน่อยได้ไหมคะว่าแบบมันเป็นยังไงบ้างหรือแบบว่าทำไมมันถึงแบบ เออเป็นสิ่งที่ดีเรื่อง net zero ค่ะ
อ๋อคือจะจะให้องค์กรเป็นแบบว่าการปล่อยการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์แบบ เหมือนที่ปล่อยเราดูดเราทำ เราทำโครงการที่ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่าที่เราปล่อยออกไปแบบมันเราจะเคลมกับที่อื่นได้ว่าเราเป็นองค์กรสีเขียวอะไรแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้เป็นกำลังเทเทรนด์โลกกำเรื่องนี้กำลังมาแรง ประมาณเนี้ยค่ะ
โอเค
สนใจ
เออ
นะคะ <laughs> ถ้าองค์กรคุณแก้วสนใจนะคะ เราจะได้ partner กัน ขอขายของในนี้เลยค่ะ
โอ